เนื่องจากวันนี้เป็นวันสำคัญวันหนึ่ง ขอพูดอะไรสักหน่อยได้ไหม คุณคงไม่เคยเห็นเราสินะ หรืออาจจะเคยเห็น แต่ก็มองข้ามพวกเราไป เรายืนอยู่ตรงนี้มาตลอด เราอาจจะดูเป็นแค่ถังธรรมดาธรรมดาถังหนึ่ง ถังที่คุณอาจจะเคยยืนอยู่ใกล้ๆ ถังที่คุณคิดว่าเป็นที่วางของ หรือถังที่คุณอาจจะเคยทิ้งสิ่งที่พวกเรารับไว้ไม่ได้ นั่นก็เพราะหน้าที่หลักของเรา คือการรวบรวมขยะอิเล็กทรอนิกส์ทั้ง 5 ประเภท ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ต แบตเตอรี่มือถือ power bank สายชาร์จ และหูฟัง แล้วนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี เพื่อช่วยลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ หรือเพื่อช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยการนำขยะอิเล็กทรอนิกส์เข้าสู่กระบวนการรีไซเคิล และเพื่อช่วยคืนดิน น้ำ อากาศที่สะอาดสดชื่น ให้คุณหายใจได้เต็มปอดอ๋อที่บอกว่าวันนี้เป็นวันสำคัญ ก็เพราะวันนี้คือวัน International E-Waste Day เราเลยอยากชวนทุกคนมาร่วมดูแลโลกของเรา ด้วยการนำ e-waste ทั้ง 5 ประเภท มาทิ้งกับเราและเพื่อนๆของเรา ที่ AIS Shop ทั่วประเทศ AIS Televis ที่ทำการไปรษณีย์ ศูนย์การค้าในเครือเซ็นทรัล มหาวิทยาลัย อาคารชุดและคอนโด รวมกว่า 2,000 จุดทั่วประเทศ เรายังมีของขวัญเป็น point แทนคำขอบคุณ เพื่อให้คุณแลกรับสิทธิพิเศษ หรือของสมนาคุณต่างๆ มากมาย เราสัญญาว่าไม่ว่าจะวันไหนๆ เราก็จะยังยืนหยัดอยู่เคียงข้างทุกคนตลอดไป ขอบคุณนะ